สวัสดีครับ พบกับช่องบ่าวปิติ จัดให้นะครับ
นะครับ เตรียมพร้อมความดีนะครับ ประกาศประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องไปเบิ่งมวยเด้อนะครับ อยู่บริเวณกลางตลาดหนองบัวแดง เทศบาลปทุมรัตน์ก็ได้ไปจัดระเบียบสังคม ห้องน้ำ
ไฟอำเภอปทุมรัตน์นะครับ
หนองบัวแดงก็ใช้ได้ บ่มีน้ำก็ให้เปิดเอา พี่น้องครับ ขอบพระคุณอย่างสูง ขณะนี้ขบวนแรก ขบวนของทางเทศบาลตำบลปทุมรัตน์มาแล้ว ปกติมาแต่เมื่อวานนี่นะครับพี่น้องครับ แต่ก็เคลื่อนบ่ได้ ด้วยสาเหตุว่า
ผู้ใหญ่บ้าน
ด้วยสาเหตุว่าดินมันหล่น บัดนี้น้ำนะครับ เหือดแห้งไปหมดแล้วครับพี่น้อง ดินแก่นแล้ว สามารถที่จะนำนะครับขบวนบั้งไฟของท่าน นำบั้งไฟใหญ่ของท่าน เข้าภายในบริเวณสนามหน้าที่ว่าการอำเภอปทุมรัตน์ในเวลานี้ ได้ทุกขบวน ได้ทุกขบวน เอาละครับ อวยแล้ว โอ้ งาม งามทุกบั้ง บั้งไฟงามทุกบั้งครับพี่น้องครับ ชื่นชมนะครับ ชุมชนต่างๆ ตำบลต่างๆ นะครับ หมู่บ้านต่างๆ โดยเฉพาะผู้นำหมู่บ้าน พ่อกำนันแม่กำนันนะครับ พ่อผู้ใหญ่บ้านแม่ผู้ใหญ่บ้าน พ่อผู้ซอยแม่ผู้ซอย สารวัตรกำนันแพทย์ประจำตำบล ร่วมด้วยช่วยกัน พสส อสม นะครับ สบต สท ทุกทุกท่านนะครับ ร่วมด้วยช่วยกัน ขบวนที่หนึ่ง
วิธีกลางครับ
ขบวนที่หนึ่งกำลังสิเข้าที่ครับพี่น้อง เอา เบิ่งไฟเบิ่งฟืนเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งไฟดูฟืน ขบวนที่หนึ่งจากเทศบาลตำบลปทุมรัตน์ ขบวนที่หนึ่งจากเทศบาลตำบลปทุมรัตน์ ขบวนที่สองครับพี่น้องครับ จากโรงเรียนปทุมรัตน์วิทยาคมพร้อมแล้ว พร้อมแล้ว ขบวนที่สามจากวิทยาลัยเทคโนโลยีปทุมรัตน์มาแล้ว พร้อมแล้ว ขบวนที่สี่นะครับ ลูกหลานหลวงปู่เฮา ตัวนี้ลูกหลานหลวงปู่เฮานี่เอาบั้งไฟไปเสิร์ฟอยู่ทางไหนบ้าง เอามาเด้อครับพี่น้องครับ มาเข้าขบวน เพื่อที่จะเข้าสู่พิธีเปิดอย่างเป็นทางการหลังจากนั้น มา มา มา
บรรยากาศงานบุญบั้งไฟปทุมรัตน์ครับ
ปรบมือให้กับต้อนรับนะครับ ท่านผู้การกัญญาพัฒน์ เหลาศรีเกษม ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านจานเหนือ คุณแท้ เริ่มแรกครับพี่น้องครับ
สวัสดีค่ะ ยังกินเรียบร้อย อันบอกว่าจะนี่มาเบิ่งกัน มาเบิ่งกัน
มาเบิ่งกันแลกกัน ค่ะ เอาบอกให้คุณเนาะ ว่าออกกระดาษ เอาซะมาดีๆ คุณ ผู้ใดว่าฝนตกแฮง ผู้ใดว่า โอ้ย มาเล่นแป้งแล้วมันแม่มันแงแถวคนละที่ว่า
เขาเช็คอุปกรณ์
ครับผม ขณะนี้เด้อ ขบวนที่หนึ่งมาแล้ว เทศบาลตำบลปทุมรัตน์ ครับ ท่านนายกสามารถนะครับ จะได้พบปะ ขบวนที่สองจากปทุมรัตน์เพียงพบครับ
ท่านผู้อำนวยการผู้สูงของ
หลวง ผู้เฮา แม่น คือผู้นำขบวน
ตอนนี้ถ้าทุก
เอาบอกง่ายๆ ซะ ตัวนี้มีอยู่สามคนนี่แหละ จะไปไม่ไป ตอนนี้ของเพิ่นจากสาบัวกำลังสอนเป็นคนอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่าเจ้าหน้าที่ของเพิ่นจะไปไสหมด เอามาทิ้งไว้ตั้งตี 2 เพิ่นก็มาเฝ้าตำรวจนะ ฟังเสือเนาะ
ขายยา
ครับผม โอ้ มาแล้ว ไฟ จากไสเนาะพี่น้องครับ
เช็ค เช็ค
เอาประชาสัมพันธ์ไปยังแต่ละขบวนเนาะค่ะ แนวขายยา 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 คันอยากให้โฆษกขายยา
สวัสดีครับ ป๊าด บัดที่นี่ โอ้โห
เพิ่นหาบหยัง
คันกินข่อยบ่ได้นอนดอก
โอ้ ได้ยิน
น้องย่ารังกา น้องสวยจ้าเด้อ เอาสวยๆ เลยนะ บัดที่นี่เอาเกลือมาเด้อ กินแล้วปากยุ่มใส่กัน ทางใต้บ่อยากสู้ปานใดพี่น้องครับ มันสม <laughs> มะม่วงหาวบักนาวโห่พะนะ
นี่ มาอีกแล้วตัวหนึ่งบัดนี้
เดี๋ยวแต่ละขบวนค่ะ มีข้อมูล
ตัวนี้คือว่าดังปานใดตัวนี้
โฆษกนั่นเลยนะคะ
แม่น
เขาสิได้ขายยา
ถ้ามีข้อมูลให้
สู่แขก
กำนันแต่ละตำบลเนาะ บ่ว่าเป็นตำบลโนนสวรรค์ ตำบลสาบัว ส่งเสริม อ้าว พี่หล่อ ผู้ใหญ่ใจดี เอาพี่หล่อ เสียงปรบมือพี่หล่อ
เต็มแล้ว พร้อมแล้ว ผมก็ว่าอยู่บัดนี้ เอิ้นคือยังบ่ค่อยเห็นมาบัดนี้ เพิ่นถ่าเวลาครับ เพิ่นเนี่ย เวลาของครับ บ่ายโมง 56 นาที เพิ่นถ่าบ่าย 2
เชิบ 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 ขบวนแรกเท่านั้นครับพี่น้องครับ กำลังจะผ่านหน้าท่านประธานในพิธีและท่านผู้มีเกียรติหัวหน้าส่วนราชการในเวลานี้แล้ว นี่คือน้ำจิตน้ำใจของพี่น้อง ความยิ่งใหญ่ของพี่น้องชาวอำเภอปทุมรัตน์ หลอมร่วมกันครับพี่น้องครับ ขบวนแรกเป็นนะครับจากเทศบาลตำบลปทุมรัตน์
ครับ คุณครูชัยนวงศ์ครับ
ครับผม
ถ้าท่านสังเกตดีๆ อยู่ในขบวนนี้ จะมีของเซอร์ไพรส์เล็กๆ น้อยๆ ท่านดูเลย
เอาละ
ท่านจะสังเกตหรือเปล่านะครับ ท่านผู้ชมลองสังเกตดู
ห้ามกระพริบตา
ที่อยู่ในขบวนนั่นแหละ ผู้น้อยก็มู่ว่าท่านว่า
มาหมดไหมลูก มาหมดไหม มาหมดสุด ปวส ปวช ช่างยนต์ ชาวอำเภอรัตน์ ทางลูกทางหลานเส้นนี้ ทางด้านนี้นะครับ ศิลปวัฒนธรรมของพี่น้องชาวอำเภอรัตน์นะครับ อาจจะสูญหายไปก็ได้ครับ
เชิญครับ ขบวนนี้ถือป้ายเป็นครูครับ ถือป้ายเป็นครู
นมัสการหลวงปู่เฮา สืบฮีตนะครับ ทองบุญบั้งไฟครับพี่น้องครับ
อ่านเนี่ย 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 อ่านเนี่ยครับ
ร้านเฮือนเกจิมหาสารคาม เกกุบูติกนะครับ ศรีสะเกษ น้ำดื่มซัดสมบูรณ์ คุณครูมรกต โลยา ผู้ให้การสนับสนุนหลัก บริษัทหยังบ่นี่ จะเป็นฟ้าวเนาะ
ย่างไวโพด
โอ้ย ตามเนื้อเสียไปเลย
ย่างไวโพด
เออย่างไว ย่างไว ผู้ให้การสนับสนุนหลัก อาจารย์ครับ ครับผม
อันนี้ขันบักเบง
ขันบักเบง
เอ้ย เฮ็ดยากเด้
เอ้า เดี๋ยว ประธานนักเรียนข่อยจะได้จะไปแหล่เลย ขึ้น ม.1 แล้ว ขึ้น ม.1 แล้ว
เขาอยู่ชมรมนี่เด้
แม่น อยู่ชมรมนี่ สอบได้ที่หนึ่งเลย สอบไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ เนี่ยครับ ได้ที่หนึ่ง
ได้ที่หนึ่ง
27
ท่านจะได้เห็นนี่ครับ พวกเราเห็นนะ เกวียน เกวียนครับ เกวียน อันนี้เกวียนนะ นะครับ เกวียนครับ ของท่านยากนะครับ เจบียนต์นะครับ เจบียนต์ เกวียนนะ เกวียน
ขันบักเบง
เพื่อเคารพสักการะบูชาหลวงปู่เฮา หลวงปู่พระครูปทุมสุรภาพ พระผู้สร้างเมืองปทุมรัฐ
ครับพี่น้องครับ อนุโมทนาสาธุพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม สาธุ โอ้ย นี่แม่
ลูกหลานจะได้หน้าได้เขาได้ปลาได้น้ำน้ำมันเด้อ หมานเงินหมานทองหมานคำหมานดีหมานสุขภาพร่างกายแข็งแรง สโลแกนเป็นชื่อที่วางไว้นะ
หลวงปู่พระครูปทุมสุรภาพ องค์ดำเป็นแจ้งเจ็ดหลักธรรม นำการพัฒนา เมตตา รัก
เปิดมาปี 2519 นะครับ ปีต่อมา 2540 เริ่มจัดงานนมัสการหลวงปู่นะครับ ต่อมาก็เริ่มมีประเพณีบุญบั้งไฟ หลวงปู่เป็นคนมักบั้งไฟนะครับ มักบั้งไฟ เป็นชีวิตจิตใจได้หลวงปู่ก็มาบุญบั้งไฟเป็นบุญที่สร้างสรรค์ประเพณีให้ลูกหลานได้คิดถึงฮีตเก่าคองหลัง เป็นบุญที่ขอฟ้าขอฝนให้พี่น้องได้เห็นหน้า หลวงปู่เลยมาเห็นมาท่านตลอดมา เฮาจะมีงานประจำปี งานนมัสการพระคุณหลวงปู่วัดบรมดงสุรราช และประเพณีบุญบั้งไฟปทุมรัตน์ครับ จนจะถึงทุกวันนี้ครับพี่น้องครับ ปรบมือต้อนรับทีมงานไทยไฟครับพี่น้อง
สีตายละขอมา
จอดไฟ จอดได้เลย จอด จอด จอด
นางหนุ่มหนาวเห็นข่าวบ่อยากหนี
อันนี้ก็แต่งตัวตั้งแต่ตี 4 เด้
ข่าวเห็นข่าวบ่อยากหนี
ข่าวผู้นี้คืออินลงแต้ม
ข่าวหมู่นี้คืออินลงแต้ม
ยามหญิงแย้มคือดังคำเนียง
ยามหญิงแย้มคือดังคำเนียม
น้อยน้อยเนียมละผู้ดีออดหลอด
น้อยผู้เนียมละผู้ดีออดหลอด